ถ้าช่วงนี้ใครกำลังมีปัญหาหน้าหมองนะคะ เราแนะนำหาซื้อคู่นี้ได้เลย อันนี้เป็นสกินแคร์ของ abib นะคะ ก็คือจะมี toner pad กับเซรั่ม ใครที่มีปัญหาแบบผิวหมองคล้ำ ผิวไม่กระจ่างใส อยากปรับสมดุลสีผิวหรือว่าลดรอยจุดด่างดำอะไรเงี้ย ก็แนะนำสองตัวนี้เลย toner pad อันเนี้ยดีมาก คือแผ่นเขาอะมันชุ่มน้ำมากทุกคน แล้วแผ่นอะคือมันจะเป็นแผ่นที่ไม่ได้บางขนาดนั้น เห็นปะ เนี่ยแล้วก็ติดที่หน้าไปเลย ติดได้ประมาณแบบ 10 ถึง 20 นาทีเลยนะทุกคน แผ่นคือชุ่มน้ำมากเหมือนมาสก์หน้า เอาจริง คือส่วนผสมของเขาอะจะมีทั้งกลูตาไทโอน ไนอาซินาไมด์แล้วก็วิตามินซีใช่ไหม ซึ่ง 3 อย่างนี้แหละที่มันจะช่วยบำรุงให้ผิวเรากระจ่างใสขึ้นนะคะ น้ำ essence เขาเยอะมาก ดูดิ รู้สึกว่ามันแอบสว่างขึ้น ต่อมาเป็นเซรั่มนะคะทุกคนเขาให้กลูตาไทโอโซมมาเป็นเม็ดเล็ก ๆ แบบเนี้ย สูตรเดียวกันกับ toner pad เลยนะคะ มีกลูตาไทโอน มีวิตามินซี แล้วก็มีไนอาซินาไมด์นะคะ ลงไปอย่างนี้เลยฟึบคือเป็นเนื้อเซรั่มที่ไม่หนักนะคะ แล้วก็ซึมเข้าผิวได้อย่างดี แนะนำให้ใช้เซรั่มตัวเนี้ยทุกเช้านะคะ เพราะว่ามีวิตามินซี แล้วก็ใช้มอยส์ต่อ แล้วก็อย่าลืมใช้กันแดดนะคะทุกคน กันแดดเนี่ยสำคัญมากๆ เนื้อเซรั่มเขาไม่หนักแล้วก็ไม่เหนียวเลยนะคะ เวลาเราลงไปก็คือสามารถใช้มอยใช้อะไรต่อได้เลย ถ้าใครสนใจนะคะ พิกัดหน้าร้าน Found and Found ได้เลย ตอนนี้เขามีโปรโมชั่น มีตัวมาสก์1แถม1นะคะ แล้วก็มีซื้อ 2 ชิ้นเนี้ยนะคะ จะได้มาสก์ฟรีด้วยนะคะ แนะนำเลยทุกคนไปลอง